สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังประเภท Air Conduction นะครับ ของยี่ห้อ Kawa รุ่น F ยี่สิบสอง นะครับสำหรับหูฟัง bluetooth ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวหูฟัง bluetooth ตัวนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ สามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้ด้วยนะ เวลาออกไปข้างนอกแล้วฝนตกเนี่ยบอกได้เลยว่าหูฟัง bluetooth ของเราเนี่ยจะไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่ามันมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับพอพูดถึงหูฟังประเภท Air Conduction นะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะ หูฟังประเภท Air Conduction เนี่ยออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาการใส่แบบเฮ้ยใส่ไปนานๆแล้วอึดอัด ใส่ไปนานๆแล้วแน่นหูนะครับ โดยเฉพาะหูฟังแบบ in-ear นะที่ต้องแบบยัดลงไปในรูหูเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย บางคนนี่บอกเลยว่าเฮ้ยไม่อยากใช้เลยนะ หูฟัง in-ear นี่คือใส่ไปนานๆแล้วมันจะเจ็บหูอึดอัดหูนะครับผม ปัญหานั้นนะครับจะหมดไปถ้ามาใช้เจ้าตัว Kawa F ยี่สิบสอง ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นแบบ Air Conduction นะ เวลาใส่เนี่ยก็คือจะใส่แบบนี้เลย ก็คือแปะอยู่ข้างนอกรูหูนะครับผม แล้วหูฟังตัวนี้เขาก็จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาก็จะมีการดีไซน์นะครับผม ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี ดี ที นะครับ ก็คือ Direct Transmission เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็คือเสียงเนี่ยมันก็จะเข้าไปในรูหูของเราเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ leak ออกไปข้างนอก หรือว่ารั่วไหลออกไปข้างนอกเนี่ยน้อยที่สุด ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยเสียงดีใกล้เคียงกับหูฟังที่เป็นแบบยัดลงไปในรูหูนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือตัวนี้บอกเลยว่าใส่สบายกว่ามากนะ ใส่สบายไม่อึดอัดไม่แน่นหูนะครับผม แล้วที่สำคัญก็คือยังสามารถได้ยินเสียงรอบข้างได้อีกด้วยนะ คือถ้าเป็นหูฟังแบบ in-ear เนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยเรายัดลงไปในหูนะ ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยนะ โดยเฉพาะแบบเฮ้ยมีเพื่อนทักมีเพื่อนคุยนะครับ ต้องหยิบออกจากหูก่อนนะครับ แล้วก็คุยนะครับ คุยเสร็จก็ต้องยัดใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องเลยนะ ใช้ตัวนี้เลย F ยี่สิบสอง ตัวนี้นะ เป็น Air Conduction นะ สามารถแบบคุยกับเพื่อนได้เลยนะ เพราะอันนี้มันไม่ต้องยัดลงไปในรูหูนะครับ เพียงแค่แปะอยู่ข้างนอกเท่านั้นนะครับผม เวลาออกไปวิ่งข้างนอกนะครับ ก็ปลอดภัยด้วยนะ คือบางทีมีรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงรอบข้างนะ เราก็หลบทันอะไรทันนะครับผม ถ้าใช้เป็นแบบ in ear นะ คือยัดลงไปในรูหูนี่บอกเลยว่าอันตรายนะ ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยนะครับผม อ่า นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกลำโพงของเจ้าตัว F ยี่สิบสอง ตัวนี้นะ ตัวเนี้ยมาพร้อมกับ driver หรือว่าดอกลำโพงขนาดใหญ่นะครับ สิบสี่จุดสอง มิลลิเมตรนะ ให้เสียงที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะครับผม บอกเลยว่าตัวเนี้ยเสียงดีจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม multifunction นะ ใช้สำหรับกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับผม ตัวพอร์ตชาร์จตรงนี้ก็จะเป็น Type C Fast Charge ตัวนี้เป็น bluetooth เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ เวอร์ชัน ห้าจุ จุดสี่ กินพลังงานน้อยนะครับ เชื่อมต่อได้รวดเร็วแล้วก็เสถียรอีกด้วย เวลาดูหนังดู YouTube เสียงตรงกับภาพหรือว่าเสียงไม่ได้เลกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็นี่บอกเลยว่าเป็นยางนิ่มนะ สามารถใส่ได้ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะ นี่อันนี้ถ้าข้างซ้ายก็หมุนตรงนี้นะ ถ้าข้างขวาก็หมุนตรงนี้นะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นยางนิ่มนะครับผม ใส่ไปนานๆแล้วไม่เจ็บหูนะ อ่า ตัวเนี้ยแบตอึดมาก ชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงนะ ย้ำว่า สามสิบ ชั่วโมงนะ แล้วก็ standby ได้ถึง สี่ร้อย ชั่วโมงนะ บอกได้เลยว่าใช้ดีมากๆนะ แบตอึดนะครับผม ชาร์จครั้งหนึ่งนี่อยู่ได้ไปหลายวันเลยนะ หมดปัญหาการมานั่งชาร์จระหว่างวันนะ เพราะตรงนี้แบตอึดของแท้นะครับ อ่า นี่นะครับก็คือเจ้าตัว Kawa F ยี่สิบสอง นะครับ สำหรับใครนะที่สนใจหูฟัง bluetooth แบบ Air Conduction นะ ที่แบบใส่สบายใส่ได้ทั้งวันไม่อึดอัดไม่แน่นหูนะครับ แล้วก็แบตอึดสักตัวหนึ่งเนี่ย พอพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำนะ ใช้ทั่วไปได้ใช้ออกกำลังกายได้นะ แนะนำเลยเจ้าตัว Kawa F ยี่สิบสอง ตัวนี้นะ บอกเลยว่าใช้ดีไม่ผิดหวังนะ ตัวนี้เป็น bluetooth เวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วยเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะ ให้เสียงที่คมชัดนะ ก็เสียงที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอ่าสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ หรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมในเพจใน Facebook ของผมนะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ